สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมหากคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพไทยและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลกวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกอาวุธนำวิถีประเภท Glide Bomb ที่มาแรงในภูมิภาค และมีการนำเข้าใช้งานโดยกองทัพอากาศหลายชาติรวมถึงการประยุกต์ใช้ร่วมกับเครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยนั่นคือ KGGB หรือ Korean GPS Guided Bomb ระบบระเบิดร่อนนำวิถีด้วยสัญญาณดาวเทียมที่ออกแบบโดยเกาหลีใต้ ในคลิปนี้จะมีทั้งคำอธิบายเชิงเทคนิคการออกแบบจุดเด่น สมรรถนะการปฏิบัติการการรวมเข้ากับแพลตฟอร์ม F สิบหก ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ตลอดจนข้อจำกัดและแนวทางการใช้งานจริง เพื่อให้ทั้งผู้ชมสายทหารและประชาชนทั่วไปเข้าใจภาพรวมโดยไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนเริ่มจากภาพรวมของอาวุธประเภทนี้ก่อน KGGB เป็นอุปกรณ์นำวิถีที่ต่อเติมหรือดัดแปลงให้กับลูกระเบิดแบบมาตรฐานเพื่อเพิ่มความสามารถในการร่อนและนำทางไปยังพิกัดเป้าหมาย แทนที่ระเบิดจะตกอย่างไม่ควบคุมเมื่อปล่อยออกจากเครื่องบินกล่องควบคุมและชุดปีกจะทำให้ระเบิดสามารถแล่นลอยในอากาศควบคุมมุมและทิศทางได้ ความได้เปรียบของแนวคิดนี้คือการขยายระยะการโจมตีลดความเสี่ยงของเครื่องบินผู้ปฏิบัติภารกิจ และเพิ่มความแม่นยำเมื่อเทียบกับการทิ้งระเบิดแบบดั้งเดิมระบบนำทางของ KGGB ผสานระหว่าง จี พี เอส ซึ่งให้ตำแหน่งเชิงดาวเทียมกับระบบหน่วงความช่วยวงเล็บเปิด ไฮเนส วงเล็บปิดเพื่อรักษาการนำทางเมื่อสัญญาณ จี พี เอส ลดทอนหรือถูกก่อกวนทำให้ความสามารถกระจายการนำวิถีมีความเสถียรและเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งพูดถึงองค์ประกอบทางวิศวกรรม KGGB แบ่งเป็นส่วนหลักกได้แก่โครงสร้างปีกและหางที่สามารถพับหรือกางออกได้ขับเคลื่อนด้วยแรงลอยและการปรับมุมทิ้งหน่วยนำทางซึ่งประกอบด้วยเครื่องรับสัญญาณ จี พี เอส ตัวเร่งและเซ็นเซอร์โมต่อ เอส หน่วยประมวลผลนำทางที่คำนวณเส้นทางบิน และกลไกควบคุมผิวอากาศที่ปรับปีกหรือหางให้ปรับมุมการบังคับในบางรุ่นยังอาจเพิ่มฟังก์ชันสำหรับเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลเป้าหมาย วงเล็บเปิดนัดเซนเทอร์วงเล็บปิดเพื่อรับข้อมูลแบบเรียนไทยหรืออัปเดตพิกัดจุดเด่นอีกอย่างคือ KGGB สามารถติดตั้งบนระเบิดที่มีหัวรบหลากหลายประเภทได้ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดทั่วไป หัวรบเจาะทะลุหรือหัวรบแบบแตกกระจาย ซึ่งช่วยให้หน่วยงานใช้งานเลือกผลลัพธ์ได้ตามลักษณะภารกิจในเรื่องสมรรถนะการบิน ระยะร่อนของ KGGB ขึ้นกับความสูงและความเร็วที่เครื่องบินปล่อยรวมถึงสัดส่วนน้ำหนักต่อแรงลากของตัวชุดปีก เมื่อปล่อยจากความสูงสูงเช่นเหนือระดับพื้นหลายพันฟุต และความเร็วที่สอดคล้องระยะการร่อนอาจยืดออกเป็นหลายสิบกิโลเมตรซึ่งมีความหมายทางยุทธศาสตร์ว่าเครื่องบินสามารถโจมตีเป้าหมายโดยไม่ต้องเข้าไปในเขตที่อันตรายจากระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู อีกมุมหนึ่งคือค่าเซฟหรือความคลาดเคลื่อนเชิงวงกลมซึ่งบ่งบอกความแม่นยำ KGGB ที่มีระบบ จี พี เอส ต่อ เอส คุณภาพสูงมักมีเซฟในระดับหลายเมตรถึงสิบกว่ามิเตอร์ขึ้นกับสภาพแวดล้อมการก่อกวนสัญญาณ และการสอบเทียบระบบก่อนปฏิบัติการซึ่งระดับนี้เพียงพอสำหรับการทำลายเป้าหมายจุดคงที่ เช่นอู่เก็บยานพาหนะหนักที่จอดหรือตัวอาคารสำคัญการนำ KGB ไปใช้บน F สิบหก มีประเด็นทางเทคนิครองรับหลายด้าน สิ่งแรกคือความเข้ากันได้ทางไฟฟ้าและข้อมูลระบบเครือข่ายอาวุธบน F สิบหก ต้องสามารถสื่อสารกับกล่องควบคุมของ KGB ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมเช่น มี เอส ที ดี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดสัญญาณไฟฟ้าและข้อมูลระหว่างแพลตฟอร์มกับอาวุธ เพื่อให้ห้องนักบินสามารถป้อนพิกัดตรวจสอบสถานะและรับแจ้งเตือนหากการเชื่อมต่อเรียบร้อย นักบินจะเห็นข้อมูลคำนวณจุดปล่อยแสดงบนเพลิงหรือจอแสดงผลหลายหน้าต่างการรวมชุดซอฟต์แวร์เป็นขั้นตอนที่ต้องทดสอบในห้องทดลองและผ่านการบินทดสอบหลายครั้งเพื่อความปลอดภัย นอกจากนั้นต้องตรวจสอบความมั่นคงทางกลของซุ้มแขวนเมื่อมีการติดตั้งชุดปีกเพราะแรงและแรงสั่นสะเทือนระหว่างการบินอาจส่งผลต่อความแข็งแกร่งของระบบทั้งระเบิดและชุดปีกในเชิงยุทธศาสตร์ การมี KGB ช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้ทรัพยากรทางอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ หากเทียบกับการใช้งานจรวดนำวิถีระยะกลางหรืออาวุธแพง KGB มักมีต้นทุนต่อหน่วยต่ำกว่า แต่ยังคงให้ความสามารถด้าน Precision Strike ที่เหมาะสมดังนั้นในภารกิจที่ไม่ต้องการทำลายเป้าหมายที่เล็กที่สุดอย่างเต็มที่หรือจากระยะไกลสุด ต่อ KGB เป็นทางเลือกที่คุ้มค่านอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับภารกิจ Inter Cer Enemy Air Defenses วงเล็บเปิดฟีวงเล็บปิดในเชิงลดความเสี่ยงต่อการถูกยิงตอบโต้ตลอดจนงานสนับสนุนหน่วยพื้นดินโดยการกำจัดเป้าหมายก่อนการโจมตีของกองกำลังภาคพื้นดินอย่างไรก็ตาม KGB ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนั่นคือข้อจำกัดที่สำคัญ การโจมตีรถถังที่เคลื่อนที่หรือเรือเร็วต้องการการใช้เซ็นเซอร์หาเป้าหมายแบบเรียลไทม์หรือระบบนำเป้าหมายอื่นร่วมด้วย ในสถานการณ์ที่เป้าหมายมีการย้ายตำแหน่งบ่อย KGB อาจใช้งานได้จำกัดเว้น แต่ว่าระบบมีการประสานข้อมูลจากโดรนหรือเซ็นเซอร์อื่นที่สามารถปรับพิกัดแบบทันที ความเปราะบางต่อการก่อกวน จี พี เอส เป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้าสัญญาณดาวเทียมถูกตัดหรือรบกวนอย่างหนัก ระบบจะต้องพึ่งใช้แลชซึ่งสะสมความผิดพลาดตามเวลาทำให้ค่าแสบเพิ่มขึ้นวิธีการป้องกันประกอบด้วยการใช้เครื่องรับ จี พี เอส แบบมีการป้องกันการก่อกวนวงเล็บเปิดหนึ่งยามวงเล็บปิดหรือใช้ระบบนำทางเครือข่ายเสริมวงเล็บเปิดดี จี การนำทางร่วมกับข้อมูลจากโดรนหรือสถานีภาคพื้นวงเล็บปิดการฝึกและการบูรณาการ KGB เข้ากับกองทัพอากาศไทยจำเป็นต้องมีการวางแผนที่เป็นระบบ เริ่มจากการฝึกทฤษฎีในห้องควบคุมให้ผู้ปฏิบัติการเข้าใจด้านการตั้งค่าพิกัดการวิเคราะห์ความเสี่ยง การประเมินการรบกวนจากนั้นต้องมีการบินทดสอบแบบจำลองที่ควบคุมเพื่อปรับค่าการคำนวณปล่อยจริง รวมถึงการทดลองใช้งานในสภาพแวดล้อมหลายรูปแบบเช่นปล่อยจากความสูงต่ำสภาพอากาศต่างกัน ระหว่างฝึกล่วงหน้านักบินและทีมสนับสนุนต้องเรียนรู้การประสานข้อมูลกับหน่วยข่าวกรอง ภารกิจต้องมีการตัดสินใจว่าควรใช้ KGB หรืออาวุธประเภทอื่นตามความจำเป็น และการฝึกซ่อมบำรุงช่างเทคนิคต้องได้รับการอบรมในการตรวจสอบชุดปีก หน่วยควบคุมและแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติการจริงเรื่องโลจิสติกก็สำคัญไม่แพ้กัน การจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องมือทดสอบและอุปกรณ์ซ่อมบำรุงเฉพาะทางเป็นเงื่อนไขพื้นฐาน นอกจากนี้ต้องคำนึงถึงการเก็บรักษาในคลังความปลอดภัยของหัวรบ และการดูแลรักษาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้พ้นจากอุณหภูมิหรือความชื้นที่เกินกำหนด ส่งผลให้ต้นทุนการใช้งานเพิ่มขึ้นในระยะแรกถึงกระนั้นการตัดสินใจลงทุนต้องวัดผลทั้งในมิติความสามารถและค่าใช้จ่ายระยะยาว รวมทั้งข้อผูกพันด้านข้อตกลงการส่งออกจากผู้ผลิตประเด็นต่อมาคือการวิเคราะห์ในมุมกฎหมายระหว่างประเทศและจริยธรรม การใช้ระบบนำวิถีแบบ KGB มักถูกมองว่าเป็นการเพิ่มความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำดังนั้นจึงสามารถลดการสูญเสียของพลเรือนได้หากใช้บนหลักการสากลของการป้องกันตนเอง และการปฏิบัติการตามกฎความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามการยืนยันเป้าหมาย และข้อมูลข่าวกรองต้องมีมาตรการเข้มงวดเพื่อป้องกันการโจมตีผิดพลาดซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อประชาชน การกำกับดูแลการใช้อาวุธเช่นนี้จึงเป็นหัวข้อที่ต้องมีนโยบายชัดเจนจากกองทัพและรัฐบาลเมื่อมองภาพการแข่งขันเชิงเทคโนโลยี KGB ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่มีความต้องการอาวุธนำวิถีราคาย่อมเยาแต่ให้ความแม่นยำ การเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์จากสหรัฐยุโรปหรืออิสราเอลมักจะพบว่า KGB มีความคุ้มค่าและง่ายต่อการเข้าถึงในภูมิภาคเอเชีย แต่ขณะเดียวกันคุณภาพของอิเล็กทรอนิกส์ความต้านทานต่อสภาพแวดล้อมและความสามารถป้องกันการก่อกวนก็เป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณา ความร่วมมือทางเทคนิคระหว่างผู้ผลิตและผู้ใช้จะเป็นตัวกำหนดว่าแพลตฟอร์ม ห้าหนึ่งหนึ่ง จะสามารถอัปเกรดและปรับปรุงได้รวดเร็วเพียงใดในด้านยุทธวิธี การใช้ KGB ควรถูกวางเป็นส่วนหนึ่งของชุดอาวุธที่หลากหลายเช่นใช้ KGB สำหรับเป้าหมายที่เป็นโครงสร้างคงที่หรือเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ระดับกลาง ในขณะที่ใช้จรวดนำวิถีหรือมิสไซล์กำหนดเป้าหมายสำหรับภารกิจที่ต้องการการทำงานแบบอิสระหรือเพื่อโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ นอกจากนี้การประสานงานกับโดรนลาดตระเวนหรือระบบข่าวกรองทางอากาศช่วยยกระดับประสิทธิภาพ เช่นการใช้โดรนหาเป้าหมายจริงและส่งพิกัดอัปเดตให้ KGB ก่อนปล่อยเพื่อชดเชยข้อจำกัดด้านการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ส่งมติการปฏิบัติการจริง หน่วยอากาศยาน F สิบหก รับภารกิจสนับสนุนหน่วยภาคพื้นเครื่องบินโหลด KGB จำนวนหนึ่งเข้ากับซุ้มแขวน ทีมปฏิบัติการร่วมกันตรวจสอบสภาพอาวุธ และป้อนพิกัดเป้าหมายที่มาจากหน่วยข่าวกรองนักบินขึ้นบินสู่ความสูงที่กำหนด และเมื่อถึงจุดปล่อยซอฟต์แวร์คำนวณจุดปล่อยที่เหมาะสมที่สุดตามพารามิเตอร์ปัจจุบันนักบินปล่อย KGGB ชุดปีกจะกางออก และอาวุธเริ่มร่อนตามเส้นทางที่คำนวณไว้เมื่อถึงช่วงสุดท้าย ระบบจะปรับมุมให้พอดีกับเป้าหมาย และหัวระเบิดจะทำงาน ส่งผลให้เป้าหมายถูกทำลายด้วยความแม่นยำที่สูงกว่าการทิ้งระเบิดแบบปกติในด้านความคุ้มค่าและผลกระทบทางเศรษฐกิจ กองทัพสามารถลดต้นทุนในภารกิจบางประเภทได้ โดยเปลี่ยนมาใช้ KGGB แทนการใช้อาวุธ ราคาสูงในทุกครั้ง นั่นหมายถึงสามารถแบ่งงบประมาณไปยังการพัฒนาศักยภาพอื่นนเช่นระบบป้องกันทางไซเบอร์ การฝึกบุคลากร และอุปกรณ์สนับสนุนนอกจากนี้ การมีตัวเลือกอาวุธหลากหลายช่วยให้ฝ่ายกำหนดนโยบายเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมตามสถานการณ์ ลดการเสียทรัพยากร และเพิ่มความยั่งยืนของการปฏิบัติการพูดถึงการพัฒนาและอนาคตเทคโนโลยีแกลคิดอย่าง KGGB มีแนวโน้มพัฒนาต่อในหลายทิศทางเช่น การเสริมระบบนำภาพวงเล็บเปิดมียิงซี่โควงเล็บปิดเพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่ การปรับปรุงอัลกอริทึมการนำทางเพื่อรับมือการรบกวนสัญญาณ และการพัฒนาโมดูลสื่อสารที่สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากหลายแหล่งแบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทนต่อสภาวะสุดขั้วจะช่วยให้ชุดอาวุธนี้มีความน่าเชื่อถือสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้ KGGB จะมีบทบาทมากขึ้นในกลยุทธ์การโจมตีแบบผสมผสานของหลายกองทัพสำหรับคำแนะนำเชิงปฏิบัติ ถ้ากองทัพอากาศไทยต้องการนำ KGGB เข้ามาใช้งานควรเริ่มด้วยแผนการทดลองระยะสั้นที่รวมการบินทดสอบ การฝึกใช้อาวุธในห้วงของเงื่อนไขจริง การประเมินค่าความเสี่ยงต่อการก่อกวนและการฝึกช่างเทคนิคเพื่อรองรับการบำรุงรักษา พร้อมๆทั้งจัดเตรียมแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนเกี่ยวกับการยืนยันเป้าหมาย และการตรวจสอบกฎความขัดแย้ง นอกจากนี้ควรพิจารณาการร่วมมือด้านเทคนิคกับผู้ผลิต เพื่อให้ได้การสนับสนุนด้านอะไหล่และการอัปเกรดในระยะยาววิทยุ